คุณทุกคำคอมเมนต์บ่ว่าสิเป็นคอมเมนต์พลังบวกหรือ คำติ ติเพื่อก่อเฮาเองแม่นกน้อยอุไรพรและก็ทีมงานของน้องคำลาบ้านฮัก และพลังบวกค่ะเราน้อมรับด้วยความเต็มใจที่จะปรับปรุงปรับเปลี่ยนและสร้างสรรค์พัฒนาต่อยอดให้น้องได้แข็งแรงขึ้นกว่านี้ค่ะ กอดใจกันเด้อพี่น้องเด้อกอดใจกันเด้
ขอบคุณเสียงตบมือด้านหน้าเวทีน้องกันแล้วกันนะคะ
อ
กอดใจให้แม่นกนะ โอเคครับโอเคแม่จ๋า
ลากอดแท่นแล้วให้ผู้ใดกอดคุณยาบ่ได้เดี๋ยว ปู่สิหวง
นี่แหละผู้กอดแทนปู หวงแทนพร้อมบ่ให้ผู้ใดเข้าใกล้ยา <laughs> อันนี้เป็นพลังแมนเป็นพลังค่ะสำหรับนักร้องน้องใหม่ หรือว่าพลังบอกอยู่หน้าห้านนะผู้ใดอยากร้องเพลงนั้น ก็สมัครได้เด้อ
ฝากนำเด้อค่ะพี่น้อง ชาวจังหวัดขอนแก่นนะคะผลงานเพลงแกะกล่องนะคะกอดใจให้ลาแน่นะคะ กับพ่อแม่ทาง YouTube ทางแฟนคลับแฟนเพลงทั่วโลกนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ลาแน่เด้อค่ะ หากชีวิต ฟ้าลิขิตเอาไว้ ปัญหามากมายหลากหลายที่ต้องเผชิญความหวังอีหลา หากหน้ามาไกลเหลือเกิน ละหงละเหินเดินตามความฝันมา ไกล ใจเพื่อห้อง ก็ใจยังมีดาวมา ลอยผ่านปัญหา ต้องมา ทางแก้ไข เมตตาแน่เด้อรู้ตนแน่เด้อฝากเป็นแห่งใจ พี่น้องสองฝั่งลาวไทยเมืองนอกแดนไกลก็ใจ ลาแน่ โอ้ยแพ้ ในใจ บ่มี ใครเห็นชีวิตลำเพ็ญปัญหาเข้ามา แก่ถ้าบ่มีพี่น้องแฟนเพลงบ่ไกลเทแท้ มือนี้บ่มีแท้แท้ กำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดาวหน้าชีวิตข อีลาน้อย สิสู้บ่ถอยค่อยๆเซ็ดน้อยน้ำตาขอบคุณหลายๆแห่งใจที่มอบให้มาหากแพ้รู้โตนทำลายเขาดามา อีลาแม่เด้อ ขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจด้านหน้าเวทีนะคะ โอ้ยแท้ ในใจ บ่มี ไผเห็นชีวิตยังเพลงปัญหาเข้ามาลังแก ถ้าบ่มีพี่น้องแทนเพลงปลอบใจแท้แท้ มื้อนี้บ่มีแท้แท้ กำลังใจต่อสู้กับปัญหา หลายร้อยดราม่าชีวิตของอีลาน้อย สิสู้บ่ถอยค่อยๆเช็ดน้อยน้ำตาขอบคุณหลายๆแห่งใจที่มอบให้มาหากแพ้รู้โตนทำลายเขาดามา อีลาแม่เด้อ ขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณกำลังใจพ่อแม่หมอลำทุกท่านนะคะ ขอบคุณความหักความแพงความเมตตาที่บ่ทิ้งบ่ปะลาเด้อค่ะ
เอาฟอดฟอดลูกหลานฟอด ยอดยอด